อัมพวา เป็นชุมชนเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมน้ำในอดีต เป็นศูนย์กลางการค้าขายทางน้ำที่คับคั่ง สายน้ำจึงเปรียบเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวอัมพวา อาชีพพายขายบนสายน้ำจึงได้เกิดขึ้น
สวัสดีครับ คุณผู้ชมผมวงศกรวงเวียนนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่าน ไปพบกับวิถีชีวิตของแม่ค้าที่พายเรือขายของในตลาดน้ำอัมพวา ว่าในปัจจุบันกับอดีตเนี่ยวิถีชีวิตของพวกเขาแตกต่างกันอย่างไรนะครับ และเปลี่ยนแปลงไปสักแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ก็เดี๋ยวนี้เรือขายของมันชักน้อยแล้ว มันก็ไม่เคยมีแล้วโบราณนี่เรือกับข้าวเรือขายของทุกอย่างจะมีเยอะก๋วยเตี๋ยวก็หลายลำเดี๋ยวนี้ไม่เคยมีแล้วในคลองหายากมีแค่ลำสองลำเท่านั้น
ความรู้สึกของป้าตอนเนี้ยครับเป็นยังไงครับในการขายของพายเรือไปเรื่อยๆตามคลอง
ดีเจอคนนู้นคนนี้มั่ง
สนุก
ถ้าอยู่กับบ้านก็ไม่เจอใคร
ทำไมป้าถึงไม่ใช้เครื่องยนต์นะครับเหมือนคนอื่นเขาอะครับ
ไม่เอาอะบ้ากลัวตกใจ
<laughs>
โธ่ถ้าไม่คุ้มหรอกนะ ตกใจเราพุ่งพรวดก็ไปหาเขาอะ
อืม แล้วป้าทำไมขายถูกจังครับถ้วย10 บาทเอง
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราบ่อยๆไง
อ๋อ
จะเจอของแพงๆแล้วก็ มันกินไม่หมดอะเสียดายข้าวก็แพงอะไรก็แพง10
อ๋อครับ
บาทก็เดี๋ยวถ้าเขาไม่อิ่มแต่เขาก็ต่ออีกชาม
ครับ
สมัยเก่าอ่ะมันไม่มีถนนรถมันเข้าใช้แต่เรือพายอย่างเดียวแต่สมัยนี้มันมีรถมามันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ครับผม อ๋อครับความรู้สึกของคุณยายที่เป็นตอนนี้คุณยายรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่ามันก็เจริญขึ้นนะแต่ว่ามันก็ อย่างนั้นแหละ <laughs> สู้แบบเก่าไม่ได้
อ๋อครับ
มันก็ได้หลายตังค์กันแหละ <laughs>
ก็พอ
มันไม่ค่อยได้ซื้ออะไรอะมันก็ได้เยอะอะของธรรมดาไปตุ้งไปตองเราก็ไม่ซื้อเงี้ยเอาในส่วน
เอาที่มีอยู่แล้วมัน
จ้าจ้ามะพร้าวมะเพร้าวก็ไม่ค่อยได้ซื้อเขาโอ้เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะ ดีจ้าความเจริญดีเมื่อก่อนนี้แย่กันแล้วไม่ค่อยจะมีใครมา
<laughs>
อดีต ทุกลำจะไม่ขายประจำที่ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นพวกพืชผักผลไม้ต่างๆ เป็นวัตถุดิบที่จะต้องเอาไปปรุงแต่ง
ครับ
ของสำเร็จรูปจะไม่มีแต่ปัจจุบัน
พอเป็นอัมพวาแล้วใช่ไหม
เรื อเป็นตลาดน้ำยามเย็นขึ้นมาแล้วเนี่ย เรือพายขายน้อยมาก เพราะว่าเรือที่จะพายขายนั้น ต้องเป็นสินค้าประเภท เป็นผลไม้
ครับ
คือไม่ต้องนั่งกิน
ครับ
เป็นขายดอกไม้ ขายอะไรต่างๆเนี่ยคือสามารถที่จะเดินกินได้ไอศครีม ซื้อปั๊บเดินกินได้เลยไม่ต้องมาจอดโดยที่พวกแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเขาไม่รู้หรอกนั่นคือเสน่ห์
ครับ
จริงๆมันเป็นไปโดยธรรมชาติอย่างที่น้องมาถามตอนนั้นเสน่ห์ใช่ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจให้ทำเป็นเสน่ห์ ธรรมชาติเขาต้องโชว์สินค้าเขาจอดอยู่กับที่ไม่ได้จอดที่เขาขายไม่ได้เขาต้องพายไปไปมาให้คนเขาเห็น มันกลับกลายเป็นเสน่ห์ของตลาดน้ำไป โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำขึ้นมา